สวัสดีครับทุกคน สวัสดีตอนเย็นครับ วันนี้อยู่กับผมหนุ่มบ้านโนน คนมักเลาะคือเก่าครับ มื้อนี้จะพาไปใส่หนู เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็สิเป็นนี่เด้อทุกคน ลองเปลี่ยนเหยื่อดู เป็นฟักทองครับ ลองใช้เหยื่อฟักทองดู กับก็เหมือนเดิม คือเก่าครับ กับเหล็กเฮา นี่ ลองใส่เบิง ว่าจะมายามตอนสัก 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเด้อทุกคน บ่มายามเช้าหรอก เผื่อบ่ทันครับ ไปเฮ็ดงาน เฮ็ดงานตอนเช้า ไปใส่กันเลยครับ ครับ พี่น้อง หลังแรกเฮา นี่ ดูฮอยมันกัดหญ้าพี่น้อง โห ไปครับ ไปหลังต่อไป นี่พี่น้อง หลังที่สอง นี่ หลังที่สอง โอ้ ฮอยมันกัดหญ้าจังอะ ดูแต่แปนเบิดเด้อพี่น้อง ไปหลังต่อไปกันเลยครับ นี่อีกหลังหนึ่งพี่น้อง ใส่บ่ไกลกันหรอก ใส่กันใกล้ๆ นี่หลังหนึ่ง แล้วก็อยู่นี่หลังหนึ่ง ไปใส่กันอีกครับ เดี๋ยวค่ำก่อน นี่อีกหนึ่งหลังของเราทุกคน ใส่บ่ไกลกัน ใส่บ่ไกลกัน หาเบิ่งอีก หาเบิ่งอีก โอ้ ข้างในนี้เด้อนะทุกคน เพื่อฮอยมันนะครับ โอ้ ใส่ข้างในอีกหลัง ใส่ข้างในอีก เดี๋ยวใส่ก่อนพี่น้อง ผมขอใส่กลับก่อนเด้อ เดี๋ยวค่ำ เดี๋ยวเจอกันครับ หลังสุดท้ายของเฮาครับพี่น้อง ดักบ่เบิดหรอก ยังเหลือกลับอยู่หลายหลังอยู่ สอง สาม สี่ ห้า หก เหลืออยู่เจ็ดหลังเนาะพี่น้อง เจ็ดหลังก็ใส่ไป 10 ใส่ไป 10 หลังพอดี เดี๋ยวไปเจอกันคืนนี้ครับ กะว่าคืนนี้มายามทีเดียวพี่น้อง ยามเสร็จติดบ่ติดก็เก็บเลยครับ บ่เอาไว้ถึงพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้บ่มีเวลามายามตอนเช้านะ ไป โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกันคืนนี้ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน มาพ้อกับผม หนุ่มบ้านโนนคนมักเลาะ พาไปยามหนูครับ ดักไว้เมื่อวานนี้ ว่าจะมายามตอนกลางคืนนี่ มาบ่ได้พี่น้อง ติดเมาครับ <laughs> ไปลุ้นกันครับ เดี๋ยวจะเข้างานบ่ทัน ไปดูหลังแรกกันเลย หลังแรกเฮา <coughs> โอ้ หมอกลงทุกคน เปียกหมดเลย หลังแรกเฮาอยู่ไว้ตรงนี้ เอ๊ะ บ่ลั่นพี่น้องยังอยู่ นี่ เก็บก่อนครับ เก็บก่อน ไป ไปหลังต่อไป ออกบ่น้อหนูเมื่อคืนนี้ น้ำค้างแรงจัง <coughs> อันนี้ก็อยู่คือเก่าทุกคน เก็บ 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 ไปดูหลังต่อไป โอ้ หนูบ่ออกวะเนี่ย สองหลังผ่านไป หม่องไหนอีก อยู่หม่องไหนอีก นี่ นี่ก็อยู่ซื่อๆ เอ้ย บ่ลั่น คือเก่าทุกคน นี่ เก็บครับ เก็บ หนูบ่ออก ไปดูหลังข้างในกัน โอ้ย คือเก่า บ่มีหนูออกมาเลย <coughs> ไปดูอีก อยู่ไหน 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 โอ้ อยู่นี่ นี่ครับพี่น้อง บ่เอาเลยหนูอะ <coughs> บ่ออกเลยหรือ อยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีก นี่ อยู่นี่ อันนี้ก็บ่ลั่น นี่ทุกคน เก็บครับ เก็บ นี่บ่ออกเลยหนูอะ แต่ฮอยกัดจังนี่ทุกคน ไป ไปดูหลังต่อไป หลังนี้ อันนี้ก็คือเก่า เก็บครับทุกคน <coughs> ไปดูอีก อีกสองหลังสุดท้ายเด้อพี่น้อง อันนี้ก็บ่ลั่น โอ้ บ่ออกสักตัวเลย เก็บครับ เก็บ ไปดูอีก นี่อยู่ตรงนี้ทุกคน โอ้โห อันนี้ก็บ่ลั่น นี่ครับ เหลืองๆ นี่ ไป เก็บครับ โอ้ เป็นไปได้จังไหน กับ 11 ลัง 11 อัน <coughs> บ่มีหนูเข้าสักอันแหม บ่น่าเชื่อ บ่น่าเชื่อ กับ 11 หลัง <coughs> หนูบ่มาจักกะโต พี่น้อง บ่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ เอ้า อยู่นี่อีกหลังหนึ่ง โอ้ เกือบลืม อันนี้ก็บ่ลั่น โอ้ ฮอยมันเอาขี้หญ้ามาถมฟักทองไหมพี่น้อง อยู่ข้างล่างอะ เนี่ย บ่กินนะ โอ้โห เก็บก่อนครับ <coughs> โอ้ สลาดแท้ เอาขี้หญ้ามาถมกับอะ โอ้ นี่สาม อยู่ตรงนี้อีกสอง <coughs> เดี๋ยวเลาะเก็บกลับก่อนนะพี่น้อง เอาวางไว้กลางทาง โอ้ย <coughs> โอ้ เป็นไปได้จังไดพี่น้อง กับ 11 หลัง บ่ได้หนูจักโต เนี่ย อยู่คือเก่า ไป ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ